สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แมนพัฒนพลกับไทม์ไลน์เรื่องเงินเงินทองทอง ก่อนหน้านี้แม้จะถูกพูดถึงอย่างมากถึงความสนิทสนมและมีการร่วมงานกับ ซี อี โอ ของ Forex สาม ดี เจ้าของแชร์ลูกโซ่ ในหลายๆครั้ง เช่น ถูกจ้างไปเป็นประธานเปิดงาน เปิดตัวสนามแข่งรถโกคาร์ทของอีกฝ่าย และต้องสร้างความน่าเชื่อถือเนื่องจากอีกฝ่ายนั้นหน้าเด็ก และมีภาพปาร์ตี้ไปท่องเที่ยว แต่เจ้าตัวนั้นก็ยืนยันตลอดว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นในธุรกิจของอีกฝ่ายแต่อย่างใด สำหรับ ดีเจแมนพัฒนพล พร้อมกับระบุว่าตนนั้นมีสถานะเป็นเหยื่อด้วยซ้ำ เมื่อมีการนำเงินไปลงทุนในบริษัทของอีกฝ่ายถึง เจ็ดแสน บาท ซึ่งสำหรับแมนพัฒนพล มินทชิน อายุ สี่สิบ ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์ เอกสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยเจ้าตัวนั้นได้มีโอกาสแสดงละครตั้งแต่เด็กๆ จนได้มีการเข้าประกวด True Academy Fantasia ซีซั่นที่ สี่ เมื่อปี สองห้าห้าศูนย์ แต่ออกจากการแข่งขันก่อน หลังจากที่อยู่ได้ สาม สัปดาห์ ก่อนที่จะไปเป็นดีเจวิทยุคลื่น หนึ่งร้อยสาม Live เอฟ เอ็ม และมีผลงานละครและภาพยนตร์อยู่บ้าง แต่คนส่วนใหญ่นั้นก็จะเริ่มคุ้นเคยเมื่อเขามาได้รับการสัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตที่ไม่ประสบความสำเร็จของตัวเอง ทั้งความเป็นเด็กเกเรติดยา รวมถึงข่าวข่าวที่คบกับนักร้องลูกทุ่ง ซึ่งเป็นภรรยาในปัจจุบันนี้ และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของเจ้าตัวที่ออกมานั่นเอง ไล่ตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบแปด ที่เจ้าตัวนั้นได้ถอยรถหรูป้ายแดง Ford Mustang ราคาเกือบ สี่ ล้านบาท โดยถ่ายภาพปรากฏนั้นเป็นภาพของโชว์รูม อาร์ เค เค ของนายอภิรักษ์โกธิ ซึ่งถูกดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงไปแล้ว และเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวกับมารดานักแสดงอาวุโส ป๋องพิมพ์แขกุญชร ณ อยุธยา ก็ได้ให้สัมภาษณ์ทำนองว่ากลุ้มใจเรื่องเงินค่าสินสอด หากทางว่าที่ลูกสะใภ้จะเรียก สิบ ล้านบาท จากนั้นในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า หนุ่มแมนก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องเรือนหอ โดยได้บอกว่าเจอบ้านหลังหนึ่ง แต่พอเจอว่าราคา หกสิบ ล้านบาท ก็ทำเอาต้องวกรถกลับ ซึ่งอย่างไรก็ตามพอเดือนตุลาคมในปีเดียวกันนั้น ก็มีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นแต่งงานโดยหมดค่าจัดงานไปถึง สิบ ล้านบาท และมูลค่าสินสอด สร้อยแหวนเงินทองต่างๆอีกรวม สี่สิบห้า ล้านบาท ทั้งที่นับจากช่วงที่บ่นเรื่องสินสอดเรือนหอ ก็ยังไม่ได้มีงานอะไรเข้ามามากมาย แต่ที่เห็นชัดๆ ตามที่เป็นข่าวก็คือเมื่อเดือนเมษายนนั้นร้องเพลงในรายการ The Masked Singer และในเดือนมิถุนายนก็ต่อยมวยในรายการ เท็น Fight เท็น เท่านั้น รวมถึงในปี สองพันยี่สิบ ในขณะที่หลายคนบันเทิงนั้นต่างได้รับผลกระทบจากโควิด แต่ว่าช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ ก็มีข่าวเปิดตัวบ้านหลังใหม่ราคา ห้าสิบ ล้านบาท จากนั้นเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีข่าวว่าถอยรถหรู Porsche Panamera โฟร์ อี Hybrid ป้ายแดงราคาเฉียด แปด หลักให้ภรรยา และที่สุดพีคนั่นก็คือเป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของผู้เป็นภรรยาที่ระบุทำนองว่าเธอเองนั้นต้องเสียค่าใช้จ่ายในการช้อปปิ้งกว่าเดือนละ ห้า ล้านบาทเป็นประจำแทบทุกเดือนนั่นเอง ขอขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ